ไปครับทุกคน
โอ๊ตล่ะ
ขึ้นเรือครับ
มาแล้วเหรอ
ถอยเลยครับถอยเรือเลยลินยังไม่ได้ mark ยังไม่ได้นี่ใช่ไหม เนี่ย
อะไร
จุดบัฟจุดบอสอยู่ตรงนี้
โอ้
จะได้หาที่โล่งๆตรงนี้สวามมันจอดเรือไม่ได้
กูจะไปรู้ไหมเนี่ยกูไม่ได้เปิดแบบเลย
ไปเดี๋ยวกูขับเรือเองกูขับเรือเองมา เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นได้เลยเหรอวะ
เมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะอีกูดีว่าบนเรือมันจอดสวามไม่ได้
เฮ้ย มาทางนี้ได้นะ
บนสวามมันจอดเรือไม่ได้
คันเหรอ
ไอ้พวกโง่
นี่นี่นี่ นี่จอดตรงแพนี้ก็ได้นะเนี่ยมันเนี่ยข้ามแม่น้ำ
ตรงไหนเกม
นี่นี่นี่กูเดินมาตรงเนี้ยมันมีแม่น้ำอยู่เนี่ย
แม่น้ำเหรอ มันไม่ใช่แม่น้ำ
เออมาเดี๋ยวนี่จอด ตรงนี้ได้เนี่ย
ไม่เอา ไม่เอาแม่น้ำ ไม่เอาสวาม
หนีล่องเรือแบบมารีน
ถอยหลังเอาถอยหลังเรือเอา ไอเกมไปเกาะหัวเรือดิ ที่นึงอ่ะ
จอดไหนอะเนี่ย
หัวเรือดิอันนี้มันท้ายเรือ
นะ เรือกูอยู่
โอเคเปลี่ยนไบโอมละ นี่ Black Forest นี่หว่า
ต่อดิ เออล่วง
เฮ้ยมันตก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวตกน้ำเหรอ โอ้ยเบรกเรือก่อน
มึงกระโดดบนหัวเรือไอ้ดีบันได
อะไรของมึงเนี่ย
หัวเรือกูอยู่ อย่ามาแย่งที่กู
ว่ายมาว่ายมา เดี๋ยวจับคนช้าหนึ่งนาย
ไอ้เหี้ยเป็นรถ
จับไวกิ้งช้าหนึ่งนาย ปล่อยให้มันเลื่อนรถไป
เออนั่นแหละ
มึงไปทำอะไรอยู่ <laughs> อยู่ตรงหน้าเรือวะน่ะแล้วปล่อยกูอยู่หลังท้ายเรือคนเดียว
ตกสักทีวะมึง
เอาไหม
ดู
เอ้ยเอ้ยตกอีกแล้วไม่ถึงหรอกวันเนี้ยไม่ถึงหรอกวันเนี้ย
เกมเว้ยเนี่ย
กูว่าวันนี้ไม่ถึงหรอกบอส5
เร็ว
อ่ะแล้ว
ตั้งแต่วันไหน
ไอโอ๊ตจะตายแล้วไอโอ๊ตจะตายแล้ว
ว่าแล้ว
ลงเลยมึงลงเลย
ลงไปดิลงไปดิลงไป ลงไปเลย ไปวิชาว่ายน้ำ
เป็นเหี้ยอะไรมึง
ฮะ
ไอเกมไว้ไอเกมไม่ทันแล้วทันไหมเนี่ยทันไหมไอเกม
เกิดอะไรวะ
ขึ้นบกเอานะ ไอเกมขึ้นบกเอาเองนะ
เฮ้ย ลอง
เฮ้ยมียุงด้วยเกมมึงตายแน่ไอ้ยิงยุงดิยิงยุงดิ
สามารถบ้างครับ
เห็นป่ะเห็นยุงป่ะมาแล้วยุงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยหายแล้ว
มาแล้วเร็วเออเรือพัง เรือพังเออเรือพังไอ้เหี้ย
บึ๊ก
โอ้ยฟูลิ่งมาชิบหาย
เอาเออรอไปเดี๋ยวกู
เอาเรือพังไอ้เวน
ยิงช่วยเดี๋ยวกูยิงช่วยเดี๋ยวกูยิงช่วย
เฮ้ยตรงนี้มีหมู่บ้านตรงนี้มีหมู่บ้านหรือเปล่าวะ
ยิงช่วย ยิงช่วยอยู่ยิงช่วยอยู่
เยี่ยม
มึงยิงเรือไอ้สัตว์
เรือล่มนะเฮีย
มึงยิงฟูลิ่งเดี๋ยวเรือพัง
เรือล่ม
ไอพวกไวกิ้งหน้าโง่
โอตีกูแทงอยู่
ไอพวกไวกิ้งหน้าโง่ พวกแกจะทำเรือพัง
โอตีกูแทงอยู่ กูไม่เกี่ยว
เอ้ย เดี๋ยวนะนี่รูนเปล่าวะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยรูนแน่ๆเลย เนี่ยลินไปเลยไปดูรูนดิ
ลงได้
ได้
ให้ไปดูอีกรอบเหรอ
น่าจะเป็นรูน ไม่ใช่รูนเป็นอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะไอตัวบอกตำแหน่งอะ เดี๋ยวเราจะยึดบ้านของกอบบินแล้วก็สร้างเป็นที่ทำวาร์ป
โอ้โหใช่ที่ไหนล่ะ ใช่ที่ไหนล่ะครับมาดูดิ
มันคืออะไร
โอ้โห มาดูดิ
เฮ้ยไอเกมไอโอจะตายไอโอตาย
เข้าฝั่ง
ตาย
ไอโอตาย
เดี๋ยว
ไอโอ๊ตยังไม่ทันออกสำรวจเลยตายแล้วเหรอ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวตัวใหญ่มาได้ไงเนี่ย
เอ้ยยิง
เฮ้ยมันเยอะนะ
ตอนแรกเลือดเยอะ
เยอะเยอะ
โอ้ยโอ้ยถอยถอยถอยโอ๊ตอย่าเพิ่งมาโอ๊ตอย่าเพิ่งมา
อยู่ทำไมมันลดทีเดียวหายเลยวะ
ต้องเคลียร์ก่อน
ถามว่า
โอ
กูจะไปยังไงเรือไม่มีเรือ
้ โห
มา มาเลยก็ได้
ไม่ประตูวาร์ป
สร้างตัวว้าให้โอ๊ต
ประตูวาร์ปยังไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนโอ๊ตรอที่บ้านชายหาดนั่นแหละยังไม่ต้องมาเดี๋ยวทำประตูวาร์ปก่อน
เกมกูช่วยอยู่ ของกรมันโซโล่เดี่ยวได้
เอาเลยแท็กอยู่
มาเลยกูนักโซโล่อยู่แล้ว โอ้แล้วตัวใหญ่มาจากไหนวะเนี่ย
ไอเกมมันไปล่อหมา
มึงหมู่บ้านมันอยู่แค่นี้เองเนี่ย
ไม่ หมู่บ้านมันอยู่ใกล้ๆนี่หมู่บ้านมันอยู่ใกล้ๆที่กูบอกอ่ะ
นี่ตายแล้วตายแล้ว
นี่สร้างประตูว้าให้โอ๊ตเลยก็ได้
มึงป้อมปราการอ่ะมึงบุกป้อมปราการก่อน
นี่เหรอ
นั่นเหรอเฮ้ยเกม
เดี๋ยวก่อน
ต่อยแม่งเลยสัตว์ไอ้เหี้ยแหลกว่ะ
มึงยึดป้อมปราการให้ได้ก่อนเดี๋ยวจะทำ ประตูวับในนี้ จะได้ไม่พัง
อันนี้เหรอ
ไปเดี๋ยวบุกเอง
เนี่ยป้อมเนี้ย เข้าแม่งเลย แทงเลยแทงเลยเกม ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าเดี๋ยวกูทำไอ้นี่ก่อน ทำประตู วาร์ปให้โอ๊ตก่อนเลยด้วยกันจะได้เข้ามาเก็บของ มึงซ่อมบันไดได้เลยนะ โอ้ยชิบหายลืมปั๊บ อย่า โอ้ยจะไม่ปลอดภัยแป๊บนึงจะไม่ปลอดภัย ขอเคลียร์ก่อน
นอกจากมีสู้ยุงในเกมแล้วคุณต้องสู้ยุงนอกจออีก
สู้อะไรวะสู้ยุงนอกจอ
ไปอยู่ดอกจอ
กลางมุ้งเนี่ย
ถอดยังอ่ะถอดแล้วเหรอ
กลางมึงเล่นเกมเนี่ยนะ
กลางมุ้งในเกมนั่นแหละ กลางมันมีมุ้งในเกมเปล่าวะ
กูเกม
มิติใหม่แห่งการเล่นเกมเลยเนี่ยถ้ามีมุ้งในเกมเนี่ย
ใครกดเนี่ย
ใส่แล้วเว้ยใส่แล้วเว้ยใส่แล้วเว้ย
ใส่ไม่ยั้ง
ใส่แล้วเว้ย
ใส่ไม่ยั้ง
โอ้โอ้
ไอ้เหี้ยกูไปตีพ่อมดก่อนดีกว่าแม่งกวนส้นตีน
โอ้ยเดี๋ยว
โห พ่อมดพ่อมด โหมันตีหินพังเลยว่ะ โหนี่มันลุมนี่มัน10 ลุม 10 4 ลุม 10ใช้ง้าวเนี่ยของดี
ไปต่อเลยเนี่ยเหนื่อยไม่เยอะแล้ว
เราต้องเคลียร์หมู่บ้านก่อน แล้วก็กลับไปนอนเพราะว่ากลางคืนม
อะไรวะเนี่ยั
นมาเยอะ
เชื่อไหม
อันนี้ไงโทเทมกูไปโดมาก่อนแล้วก็กูกลับ อ่ะกูโดมาแล้ว
ใครเข้าไปวะเนี่ย
ไม่ตอนนี้กูมีโทเทมอยู่6อัน ที่ตัวกูอะ
เดี๋ยว
กูใส่
ใครเข้าไป
กูนี่แหละ
เดี๋ยวนะมึ
เข้าไปโดมาแล้ว
งรีบเข้าไปแล้วเหรอ
กูเข้าไปโดของ
รีบจัดเลยเหรอ โดนที่ไหนวะ
ก็ได้เนี่ยมันปักอยู่อ่ะแล้วกูไปโดนมา
ตรงไหน
มันปักอยู่กลางหมู่บ้านแล้วกูไปหยิบมา
แล้วมึงก็วิ่งออกมานะ
เออใช่
เฮ้ยมึงโคตรเถื่อนเลยว่ะ
นะ
เฮ้ยโคตรเถื่อนเลยว่ะ นี่ไงดิสโตนเฮน เห็นนะมันเป็นรูปกะโหลกมันเป็นรูปโครงกระดูกเลยนี่ว่ะ
มันขึ้นไป
นี่หมู่บ้านอยู่ประมาณนี้นะ
ตรงไหน
มันอยู่หลัง ที่กูม้ากัน
อ๋อนี่ไงข้างๆเลยนี่ว่ะเดี๋ยวปักไว้ก่อน
ใช่
เดี๋ยวนะมึงไปเอามา2อันแล้วเหรอ
เออก็นี่ไงมันอยู่ใกล้ๆกูไปโดมา เอออย่าเพิ่งเรียกนะ
ไม่ต้องกด E ถึงจะเรียกได้
ได้เหรอไม่ต้องรอดบุกเลย
อ๋อมีนิดเดียวเองนี่เข้าได้เลย
เออไม่เจอเอง ไม่ได้ไกลไม่ได้เยอะแหละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอ one hit ขอ one hit สักตัวหนึ่งก่อน
เกมมึงไม่รีเลือดหน่อยหน่อยเหรอ
ไม่ต้องรี
มี healing ไง
ไปแล้ว เดี๋ยวกูไปรีเลือดที่กองไฟกอบบินนะ
เอาดิเอาดิลองดูดิ
อันนี้รีเลยรีอยู่รีอยู่
หมู่บ้านนิดเดียวเอง เฮ้ยระวังหนึ่งดาวไอโอ๊ตระวังหนึ่งดาวตั้งโลรอเลย
ไอ้เหี้ยกูแตก
ฮะ เอาจริงดิ
กลายเป็นศพไปแล้ว
เอ้ย2คนแล้วเอาแตกสองแตกสองว่ะ
อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเป็นกำลังใจให้ กลับมา เป็นกำลังใจให้ครับทุกคน
แต่ว่า
เฮ้ยมึงกวาดล้างตรงนั้นให้หมดก่อนดิ
เอาดิเอาดิเดี๋ยวกูฟันล้างให้ดีกว่ามึงจะถึง หมดพอดี เดี๋ยวกูยิงธนูรอ
ดีนี่คือลูกธนู
เดี๋ยวนะใช้ธนูอะไรดีวะใช้ธนู obsidian แล้วกัน
เอ้ย ใช้ธนูไฟเนี่ย
โอ้ยแค่นี้เองเดี๋ยว buff เข้าเอาก็ได้ตอนนี้ buff มีกันกี่คนวะมีกัน4คนเลยเนี่ยเหลืออยู่แล้ว buff อะ เดี๋ยวยิงธนูรอแล้วกัน
เฮ้ยใครแตกวะไอ้โอ๊ตมึงกับกูวะ
โอ้ยกระตะโอแตก
เออ
2ตัว
ไหนวะ
2ตัว3ตัวป่ะ3 ตัวป่ะ
เอ้ยสามสี่ป่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
สี่ตัว ห้าป่ะเนี่ย
6อันเหลือ4ละ เหลือตัวหนึ่ง
รอ รอไปด้วยรอด้วย
เฮ้ยมาล็อกอ้วมาล็อกอ้ว
ได้นะอยู่ข้างนอกก็อยู่ข้างนอกอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
อ้วตัวหอก โอ้ยหอกสองตัวว่ะ
เอ้ยตัวเหี้ยหอกแหละฆ่ากู ตัวส้นตีนจัด
มันห้าวเกิน
ไอ้เหี้ยมันปาหอกมาไอ้เหี้ยเข้าหัวแตก
มันห้าวเกินไง มันห้าวเกินไป ดูดิเกมมันมีอะไรบ้างวะในตัวเนี่ย โอ้โห
เนี่ย
เอาเขาเพิ่งมาทำอะไรวะเนี่ยเขาเพิ่งโยนทิ้งไปไม่ใช้
เอ้ยไม่เอาอย่าโยนทิ้งของกู
<laughs> โอ้
โอ๊ตอ่ะโอ๊ต
โหมันเอามันมีลูกธนูเหล็กด้วยนี่ว่ะ
อ๋อ ไอ้กอนกูก็
โอ
กูจะโดน้ของกู
โอ้โหอาหารโคตรเยอะโอ้โหแล้วมึงเอาเนื้อล็อกมาทั้งหมด22อันเลยเหรอเนี่ยไอเกมมึงเอามาทำอะไรแยะวะเนี่ย ว่าแล้ว
เอาเผื่อเอา
กูว่าแล้วเพื่อนไม่มีกินเลยมึงเอาไปหมดเลยนี่ว่ะ
ไม่เนี่ยล็อกอันนี้ไม่รู้ของใคร
เลิก
ใช่เหรอ
ไม่รู้กับใคร
ไม่ใช่ของกูนะไม่รู้ของใครเนี่ย
โอ้โหไม่รู้ผมไม่รู้ไอเวนไอตรงนี้แบบว่าไอเกมที่มึงเอามึงมารักโทเทมมันอะ
ตรงไหนวะเออตรงนี้แหละเอออันนี้แหละ
ป้อมเนี้ย โคตรเลวเลยว่ะ มึงทำลายความฝันของพวกฟูลิ่งเนี่ย ของรักของข้า กดเลย แล้วก็กดยาไฟกันด้วย
ไม่ กูบับกวาง
อัญเชิญแล้ว อ๋อบอสกวางเหรอ
เอา
อย่า
เอาลี
ลืมกดยากันไฟกันนะ
ช่วยด้วย
ไปแล้ว
บอสตัวนี้มันใช้ไฟ
ไปทางใครน่ะไปทางกร
มาแล้วยักษ์นี่ไง
เปิดก่อนได้เปรียบครับ
มันคือบอสไอ้นี่อะไรวะเหมือนเป็นโครงกระดูกของฟูลิ่งอ่ะหัวมันเหมือนฟูลิ่งเห็นปะ
เปิดก่อนได้เปรียบครับ
หัวมันจะกลางๆอ่ะ
ใครมันขึ้นไปบนวะน่ะ
ไอ้เหี้ยใช้ลูกธนูอะไรยิงวะไอ้เหี้ยเข้า20เอง
ตอนนี้คือกูใช้ลูกธนู silver อยู่มันก็เลย damage เยอะ หรือเปล่าวะ damage แค่20เอง น้อยอยู่เนี่ย
เออ20เองน้อยอ่ะ
ตัวนี้มันกันนี่เปล่าวะกันธนูเปล่าวะ
ลองธนูอื่น
โอ้โหมันกอซิล่านี่ว่ะ
เฮ้ยระวังมันเรียกอุกกาบาตนะ
หลังหินหลังหิน
โอ้โหโดนกูเต็มเต็มเลยครับโอ้โห
มึงกด spacebar หลบดิ
เออ
โอ้โหกูจะแตกครับโอ้โหโอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับไปอยู่แล้วครับ
มึงใช้นี่ยัง
ใส่ใครกรเหรอ
มึงใช้โอ้โหเอฟเฟมได้โอ้โหเอฟเฟกต์เยอะจัดจน ค้างเลยเนี่ย
<laughs> เอาเลยครับกู
อ่ะ
ใช้ลูกธนู โอ้โหนี่ยิงกูกระบาดอีกแล้วไอ้สัตว์ไม่
โอ้ยโอ้ยเกือบโดนไอ้เหี้ยโดนเฉยโดนเฉยโอ้โหอย่างแรงอ่ะนี่ขนาดใช้กันไฟเนี่ย
อีกแต่ อ๋อ ของกอนมันแพ้น้ำแข็งมันแพ้น้ำแข็ง
แพ้น้ำแข็งเหรอ
เออแพ้น้ำแข็งกู
ไม่ได้เอามา
เดี๋ยวนะ
ยิงเข้าดอก40อ่ะ
40เลยเหรอ
เนี่ย50เออ
ไม่ได้เอามา
แล้วลูกอันนี้อ่ะลูกเข็มพิษอ่ะ
น้ำแข็งอ่ะ 50เลย
ลูกอันเนี้ยลูกอะไรวะเข็มยุงอ่ะเท่าไหร่
20 เองอะ
เข็มยุงก็ 20เองอะ
ไม่เป็นไร20ก็20เราเอาธนูมาเยอะ
ไอ้เหี้ยอีกแล้ว ไอ้เหี้ยยุงมันกวนตีนอ่ะ
ใครไปหาโอ๊ตหรอ
เฮ้ยแต่เลือดยังลดน้อยอยู่นะเลือดเหลือเยอะอยู่ตอนนี้ แล้วเวลามันยิงลำแสงมาเราก็หลบข้างหลังเสา ง่ายดี มันเป็นกอซิลล่า
ธนูพิษเราเข้าเท่าไหร่วะ
นี่ธนูขั้น4อ่ะเนี่ย
กูขั้นของกูขั้น4เฮ้ยธนูน้ำแข็งเข้านะใช้ธนูน้ำแข็ง
เข้าเท่าไหร่40เหรอ
เออ50เลยอ่ะ47อ่ะ47อ่ะ
ตัวนี้แพ้น้ำแข็งอะดิ
ก็บาดมา
โอ้อีกแล้ว อีกแล้ว โอ้โหกูโดนอีกแล้ว
แตกไหมน่ะ มีฮิวก็ใช้ฮิว
หลบได้
โอ้โหกอซิลล่าว่ะ
โอ้โห
มันกอซิลล่าว่ะ
โอ้มันยิงไกลจัดไอ้เหี้ยมันยิงไกลเกิน
มันยิงไกลดิมันบอส5นะมึง โอ้ตอนนี้
นั่นไงเรียกกูเข้าไป
ยังไม่กระเตื้องเลยว่ะ2 นาทีแล้ว โอ้โหเอฟเฟกต์ไฟ
ไอ้เหี้ยขอรีอาหารก่อนแป๊บนึง
เอฟเฟกต์ไฟว่ะ
แม่งอาหารกูกดอาหารกินอาหารกากมาต้องรออาหาร
ไอลินระวังบ๊อบ ลินระวังบ๊อบโอ้โหโอ้โหไม่ทะลุหินเลยเหรอวะ เฮ้ยมันทะลุหินว่ะ
เรียกอุกกาบาตถอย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  นั่นไงมันเรียกโอ้โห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  เป็นอะไรกับกูวะเนี่ยลงแต่กูอ่ะไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
กูไม่ได้ตีบอสเลยเนี่ย หลบอุกกาบาตอยู่แหละ ไอ้เหี้ยยุง
กูนี่ Dark Souls อย่างเดียวแหละ Dark Souls ตอนเนี้ย
ช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยมึงมาดูอะไรเนี่ย
กูยิงแค่25เองอะ
อะไร
ช่วยกูด้วย
เป็นไรเกม
โอ้ยโอ้ยอย่าเดี๋ยว ยุ่ง
คือไม่มีลูกน้องมันมาเอ้ยลูกน้องมันมาเปล่าวะน่ะใช่ลูก
เกม แรงแรง โอ้ยโอ้ยโอ้ยยุงมา
มาดิ
ไม่ใช่ลูกน้องใช่ไหม
มาดิ เออ
โอ้ยตรงนี้หลบได้ว่ะตรงนี้หลบได้ว่ะตรงนี้มันไม่พัง
โอ้
ตรงไอ้เนี่ยตรงแท่นลานมันอะ หลบได้
มา อู้หู
เกมไหวไหมน่ะ
ดีได้ละ
หมดยัง
มึงมีฮิวก็ใช้ฮิวดิหรือเวลาหมด
ไม่เลือดกู125เองกูกินอาหารมาผิด
อ้าว อ๋อไม่คือมึงตายไงมึงตายมาก่อนหน้านี้ไง
โอ้ยโทษโทษโทษ
ใช่กู ดูดิธนูกูโคตรแรงอ่ะดูนะ โอ้โห อีกแล้วอีกแล้ววิ่งเลย
ยิงฟรีนะ
วิ่งเลยบอกเลยวิ่งเลย
มึงมาอยู่แถวลานวอสดีกว่ามันกันไอ้นี่ได้มันกันไฟได้ กัน เนี่ยพลังโอ้โอ๊ตระวังโอ๊ตระวังแรง โอ้มันยิงทีนี่แบบว่า รู้เรื่องเลย เฮ้ย
มันทำอะไรวะน่ะ
บัฟไหมบัฟไหมฮัลโหล
บัฟดิ17วิแล้ว
มาตรงกลางมาตรงกลาง
ตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไหนกันนะ
รวมพลเร็ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวใช้บัฟของโอ๊ตเดี๋ยวใช้
มา
buff ของโอ๊ต มาเร็ว ใช้ขวัญกำลังใจหน่อยโอ๊ต
ก็ทีล่าก็ทีล่า
เอ้ากูว่าไปแล้วทำไมเอฟเฟกต์ไม่ขึ้นอ่ะ
บัฟแล้วบัฟแล้วบัฟแล้ว
มา buff กูก็ได้มา
ขึ้น
ฮัลโหล
ไม่บัฟแล้วบัฟแล้วบัฟแล้ว
แล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
บับแล้วบับแล้ว
เอา buff แล้ว
ขึ้น
เอฟเฟกต์ไม่ขึ้นเลยดิ
ไอ้ยอุกกาบาตอุกกาบาตก้อนก้อนก้อน
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้ว มันจะลงตรงโอ้โหเอฟเฟกต์หนักจัดจอค้างเลย
โอ้โหดูธนูกูดิโคตรแรงอ่ะ
แทบไม่เข้าเลยว่ะ
เขาอยู่ ต้องกลับบ้านเดี๋ยวธนูน้ำแข็งเนี่ย
ของกูแทบไม่เข้าเลยธนูจะพังแล้วเนี่ย โอ้
ไอ้เหี้ยธนูน้ำแข็งหมดชิบหายละ
โหโอ้ Dark Souls Dark Souls มึงจะกลับบ้านเหรอมันไกลนะ
เออไม่กลับไม่กลับไอ้เหี้ยไกล เนี่ยอีกแล้วอีกแล้วอุกกาบาตอีกแล้ว
แทงแม่ง แทงแม่งเลย เฮ้ย70ว่ะตี70ว่ะเฮ้ยตีใกล้70ว่ะ โอ้
ดีดิ
โอ้เฮ้ยตี
น่าสนใจอยู่นะ
เอามาดิมาดิ โอ้โอ้โห stamina หมดแป๊บนึง กูลองใช้หอกดีกว่าน่าจะใช้ดีอยู่
เฮ้ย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 กูไม่แทงไอ้สัตว์
เอ้ยมันเร็วกว่าบาทมันเร็วกว่าบาทระวังระวัง
มันออกก่อน โอ้เอฟเฟกต์หนักจัดตอนเนี้ย
ก็ติล่า
แทงแม่ง เออ
อุ้ย80 105 157
ทำไมหอกเบาทำไมทวนมันเบากว่าดาบวะ
157 157ก้อนก้อนดาบดาบดาบดำดาบดำ
เออ ดาบดีสุดแล้วอุ้ยเอฟเฟกต์ทำจอค้าง
อ๋อ
ดาบสุดแล้ว
ชิล่า
เหมือนว่าถ้าเราทำ
โอ้ เดี๋ยว
damage ต่อเนื่องอะถ้าเราทำ damage ต่อเนื่องอะมันจะช่วยให้แบบว่าคูณ power อะคูณพลังการโจมตีอะ
มาแทงกูไม่ใช่แทง
โอ้ย
โอ้โหโอ้โหมันทำอะไรวะน่ะ
อุกกาบาตเหรอ แทงแม่ง แทงเท่าไหร่วะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กระบาดนะกูกระบาดนะ
อุกกาบาต โอ้โห โคตรแหลก เอฟเฟกต์หนักจัด
โอ้โหโอ้โห
แล้วกูปรับภาพแล้วปรับภาพสูงสุดด้วยนะเนี่ย
โอ้ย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 เยอะยิงยิงหน้าเต็มหน้ากูเลย
โอ้ 190 190
ยิงแม่งเต็มหน้าเลย
เอากูไม่เข้าหรอก
เดี๋ยวรออาหารกูหมดก่อนเดี๋ยวกูใส่แน่
ไป
อุ้ยอุ้ย เพราะตัวนี้มันแพ้กระบองปะวะ
เออ
อ๋ออ๋อ อ๋อ
แต่ลองใช้กระบองดูดิ
อ๋อคุณไปลุก
เป็น Inferno ไงโอ๊ต Inferno ป่ะ Inferno ป่ะ
มีอินโฟโนแต่ว่าเลือดกูน้อยรอกินอาหาร
เออเนี่ย
ของแรกก่อน
กูเปิ ดเพลง Inferno ไว้ได้นะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อาจจะแพ้กระบองก็ได้นะเพราะมันเป็น
มึงก็ดัดให้มันเสียงแอมดิ
ลองดู
โครงกระดูกไง
ลองดูลองดู
ลองดูใครมีมึงอะ
โอ้โคตรเบาดาบเหอะ
มึงดัดเสียงอะ
กระบองอะ
ดาบดาบ ดาบดีกว่า เฮ้ยแต่กระบองที่บ้านมันมีกระบองน้ำแข็งน่าจะเอาบองน้ำแข็งมันลองใช้นะเว้ย น่าจะแพ้
เรื่อง
เอาตอนนี้
บองน้ำแข็ง
ไฟลุกสิ
กูทำบ้านแล้วนะกูทำบ้านแล้วนะกูอยู่ในบ้านแล้ว
มึงเอาไปเอากระบองน้ำแข็งมาด้วยดิกระบองน้ำแข็งที่แขวนนี่ว่ะ
ไม่บ้านกูเพิ่งสร้างตะเกีย
เหรอ อ้าวเหรอมีบ้านตะกี้ด้วยเหรอ
นี่ไงดู นี่ไงมาดูดิ
ไม่ไปหรอกกูตีบอสดีกว่า
ไอ
เอ้ยอยู่ใกล้บอสนะยิงได้นะบอกเลย
อุ้ยอุ้ย
ยิงอยู่ในบ้าน
อุ้ยพลังลำแสง
กูยิงอยู่ในบ้านอยู่เนี่ย
อย่าลืมดูหลอดยานะ หลอดไอเนี่ยหลอด ยากันไฟอ่ะ
ยังไหวยังไหว
เหลือ1 นาที
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอุกกาบาตอุกกาบาตมา
มาอีกแล้วอ่ะ โอ้โหแล้ว
ไปหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยเหี้ยมันพังบ้านกู
มันตกอยู่จุดเดียว <laughs> มันไปหามึงอ่ะมันคิดถึงมึง
อ๋อ
โอ้โหบ้านไปแล้วเนี่ย บ้าน
โอ้โหจอ
ไป เรื่องติดบั๊ก
ค้าง จอค้างจอค้างเพราะว่า save เกม ตีเข้าไปตีมันเข้าไป กูว่าใช้ดาบเร็วสุดแล้วใช้ธนูไม่มันช้า มันถึก
ใช่ ปิว กูลิงกูลิงกูลิงจะตายวะกูลิง
โห ดูเลือดมันลดดิ
แบบ โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงมาทำไม
เฮ้ยมารวมกันตรงนี้มารวมกันตรงนี้มาบัฟกันก่อน ตรงนี้ตรงลานบอสมาตรงลานบอสก่อน
ไม่แล้วกูตีละ
เกม
ปั๊มดิ
มาบัฟกันเร็วแล้วพวกเราทีม รับไป อ้าวติดปะติดปะ
ติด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 
ติดแล้วติดแล้ว
อย่าลืมดูยากันไฟนะ โอเคกินได้ละ
มาห้าปั๊มกูเต็มละไอ้สัส
อย่าลืมกดยากันไฟกันนะ
ยากันไฟหมดแล้วนี่หว่า
เออกดด้วยไฟ
ไอ้เหี้ยกูหาไม่ทัน
หมดแล้วแล้วหมดแล้ว
โอ้โหโอ้โห
แต่เกือบแตกแล้วไง
เลือดเหลือ 100กว่า
คนไฟลุกแทงแม่งก่อนไม่ใช่ก่อนในเกมเลือดมึง
แทง นี่ไง
เอ้ย
เอ้ยมัน
กัดกู มันกัดกู
อะไรอะ
โอ้โหมึงระบบไอเกมไอลินระบบแทงลินระบบแทง
ตีตี
กดเมาส์กลาง โคตรแรง
เออ เออ
200 damage 200กว่า
โอ้200 กว่าไอ้เหี้ย
เออนี่อาจจะตายแล้วเออตายแล้ว
โอ้
เออ อ๋อเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์สุดยอด
รอบเดียวพอ รอบเดียวพอนะรอบเดียวพอนะ เดี๋ยวค่อยมาอาตีใหม่
เออ my god
<laughs> โหดเกินว่ะ เกินคาดว่ะ
เนี่ยเรา
เหลืออะไร
ได้แล้ววะ
เสียเวลาตรงยิงธนูนี่แหละ
นี่
เอาไว้ทำอะไรวะ
อ๋อเอาอันเนี้ยยังใช้ไม่ได้น่าจะรอแพทหน้า ลูกบาศก์ ตอนนี้ใครได้หัวขอหัวหน่อย
ฮะ ไม่มีไม่ได้
โอ้โหโอ้โหหัวยังใหญ่ หัวใหญ่จัดเราวางตรงแท่นดูดิ วางตรงแท่น
เกมมี ยา ฮิลลิ่งไหมเนี่ย
โอ้โห โคตรใหญ่
ยาอะไรอ่ะ
ห่วงก็ปิ้นหรือ
เฮ้ยแต่ตอนเนี้ยเรามีไอ้นี่อยู่ตอนนี้เรามีบัฟอยู่อะเราก็ตีมันดิ
ว่าซอมบี้ในตัวไป
ฮัลโหลทุกคน
ตี ตีสิมาตีสิ
ตีดิ
มาสิ
ไป
ไอเกมเมื่อกี้ไม่ห้ามไม่ใช่เหรอ วิ่ง วิ่งหนีหมายเลย
โอ้โหโคตรมัน โคตรเยอะ เลือดจะหมดโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย What the fuck โอ้ โหเยอะเยอะเกิน ตายแล้ว เออเก็บเนื้อมา ไปกลับบ้านกันก่อนใครถือหัวอยู่ตอนเนี้ย
โอ้
โอเคไปเอาหัวไปแปะ นี่ครับได้หัวมาแล้วเอาหัวไปแปะ เขาเรียกว่าบอสมันชื่อว่าบอส ยังกรู ยังกรูเนี่ยยุคกรูป่ะวะยุคกรูยังกรูวะ ปากเลยนะ
ยังเกลอ
แล้วชนกูทำไมวะเนี่ยอยากดูใช่ไหมอยากดูใช่ไหมนี่ทำอะไรกันเนี่ย
ยังเกลอ
เฮ้ย ขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วย ไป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  นี่เหมือนเป็นวิธี
เหยียบหัวกระบาล
ไอ้ทำไอ้นี่ลินลงก่อนลงก่อนทุกคนลงก่อนเดี๋ยวลินพากูเข็นรถไปเนี่ยไปใกล้ๆแท่นบูชา อันนี้ถอยออกมาก่อน เป็นวิธีเป็นเรียกว่าเป็นวิธีการ เปิดวิธี อัญเชิญหัวบอส วิธีแขวนหัวบอส
เอาเข้ามา
นี่ครับคือวิธีการแขวนหัวบอสนะครับแบบชาวไวกิ้ง อ้าวกดไม่ได้วะ เฮ้ยกดไม่ได้วะ อ้าวเดี๋ยวนะทำไมกดไม่ได้นี่ไงได้แล้ว <laughs> โอเค ดูดิว่ามันบัฟอะไรบ้างต้านทานไฟต้านทานน้ำแข็งต้านทานสายฟ้า เรียบร้อยทุกคนรับปั๊บแล้ว buff กันไฟไอโอ๊ต Inferno ป่ะ
อ้าวมาแล้วมาแล้วใครยังมีอยู่
มารวมพล
เชี่ยอะไรเนี่ย
จะ ปาร์ตี้ครับปาร์ตี้
มารวมพลเร็ว กดปั๊บแล้วนะ อ้าว buff ไม่มีเอฟเฟกต์ <laughs> วิ่งวิ่งวิ่งผ่านกองไฟ <laughs> ไม่
เฮ้ยมันกันพิษกันไฟด้วยว่ะเจ๋งว่ะ
มันการแค่ไฟอย่างเดียวกันไฟกับน้ำแข็งแล้วก็อะไรวะอีกอย่างหนึ่งอะ
อะไร สายฟ้า
ไฟฟ้าไฟน้ำแข็งไฟฟ้า
เย้
<laughs> อะไรของมึงวะเนี่ย
เดี๋ยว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 
จบไปแล้วครับสำหรับคลิป Valheim เอาไว้เจอกันใน patch หน้า patch หน้าอาจจะได้เจออะไรแบบแปลกๆกว่านี้นะครับ ร้อนว่ะ
ด้วยด้วย ไปไป
อุ้ยอุ้ยใครโดนหู70 damage 70เดี๋ยวนะกูลืมปิด PVP เหรอ
ใคร ไม่ได้ปิด PVP
กูลืมปิด PVP ฮัลโหล
ไอ้นี่แต่กูใช้ดาบนี่มึงตายวะเนี่ย
ตายเกือบตายเนี่ย
มาดิ มา